สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้ฉันสิพาไปร้านซุปเปอร์มาร์ทซื้อของเนาะพี่น้องจ้า จากหยุด ลาป่วยหลายมื้อแล้วจ้ะ ดอกอะไรสวยมากเลย โอ้ มันคล้ายๆดอกกุหลาบ สามบาท ฮัลโหล
Hallo. Jetzt hier ist noch kleiner, ist auch schon wieder zu groß.
Klein.
Ja, ich wollte das so zupflanzen, ist schon wieder zu groß.
Ja.
Ist zu groß.
<laughs> Die Farbe schön.
Ja, das sind die Begonien, ja.
Hm.
Die sind schön jetzt. Hier kommen jetzt die Begonien.
Like, huh?
Ja.
<laughs>
Ja, gelb und rot, das ist auch schön.
Ja, Farbe.
Ein schönes Rosé, ne?
Ja. ลูกกระเชง
Ja.
ว้า ว
Ah, guck mal. Maikäfer ist da drin.
บี Biene.
Oder Biene, ja.
<laughs>
Ja, richtig. Biene. Hm.
Schön gut Idee, ne? <laughs>
Ja, ist alles schön, ne?
Ja, wow. โอ้กุหลาบสีสวยมากเลย มีกุหลาบสีเหลืองสีแดง ซุปเปอร์มาร์เก็ต vier Euro.
Dann haben sie die Bilder von den schönen Blumen.
Hier,
Ja.
hier นะ
Ja. Was Besonderes, ne? Das Grün. <laughs>
<laughs> Ja. วันนี้ เดินซุปเปอร์มาร์เก็ต ซื้ออะไรดีเรา อยากได้บักอึ อันนี้ฟักทอง คือบิคือบิ ไอสติ๊ก โบน คือบิ นี่ จะกินบักอึพี่น้องได้บักฟักทอง ฟักสองนี่ละลูกหนึ่ง ผลไม้วันจันทร์สดๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้ะ อยากได้ ผักกาดขาว <laughs> ผักกาดขาวมันเขียวจัง โอ้ โหเขียวเขียว สงสัยไม่ได้ว่าผักกาดเขียว ลูกอะไรอีก โอ้ ชุบไข่ เอานี่ดีกว่าเล็กๆดิ อืมผลไม้เยอะมาก โอ้ลูกใหญ่จัง อืมลูกสวยมากเลย ชอบอะ ว้าว อืมผลไม้เนี่ย อยู่ตอนนี้อยู่ในช่วง วันหยุด ลาพักร้อนนะพี่น้องจ้ะ ก็เลยเดินมาซุปเปอร์มาร์เก็ต ซื้อของใช้ โอ้ย อืม สี่บาทนี่แม่ พอละ แค่นี้พอแล้วพี่น้อง ไม่ได้ทำงานไม่ต้องซื้อเยอะ พอแล้วจ้ะ ซื้อของใช้ ที่เหลือให้สามีมาซื้อ แต่มาแต่เช้าวันนี้แต่ได้แต่ผลไม้สด โอ้เซลล์เยอะมากเลย มีแต่ป้ายแดงเซลล์มากเลยวันนี้ ของเซลล์ เดี๋ยวให้ขึ้นอีกสักห่อ กันไว้ นี่ก็เป็น เคาน์เตอร์ แผนก อาหาร คนจีนนะพี่น้อง ฉันก็ ให้มาเอาตรงนี้แหละ มีเส้นสักห่อ โอ้โหแล้วจะฉันได้แค่นี้ ไม่ได้ทำงานซื้อของน้อยๆพี่น้องจ้ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน หนักเลยนะเนี่ย หนักเอาการอยู่นะเนี่ย มาแล้วจ้ะ พ่อใหญ่ไปข้างนอกมา นี่วันนี้เราจะมานึ่งฟักทอง พ่อใหญ่ซื้อของมา ขนมปัง กินแต่ขนมปังเนี่ยจ้ะ เยอะโอ้ซื้อเยอะมาเยอะๆโรอันนี้โปรดขนมปังนะจ๊ะ ฟอยอะ ไฟแช็ก ฟอยอะ อันนี้อะไรซานอะ ดิสปุตตะ กินกับขนมปังพี่น้อง พุตตะฝรั่ง กินกับขนมปัง วันหยุดไม่ได้ไปทำงานก็ ไปข้างนอกก็บ่ได้แดดพี่น้องจ้ะแดดมันโดนหนาแล้วมันก็บวมเนาะ ได้ก็ ถ้ารังเกียจหนาฉันก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะหน้าบ่สวย ไปข้างนอกก็ไม่ได้ ขนมปังอยู่ไหน ห้ามออกแดดหน้าบวมหงเลยจ้ะ Das sind neue Blumen?
Hm?
Mag neue Blumen?
Ja, eine noch.
I don't know. Guck mal.
Ja, Kürbis.
Komm, Kürbis.
Ja.
Kürbis. Mit Tee nur zu Hause?
Hm?
Tee.
Wieder zu Hause? Ja, ja, alle weg.
Gut, so wie lange?
Ja, ungefähr fünf Uhr.
Auto. Fertig, ne? Mhm. Fertig?
Ja.
Oh, danke schön. <laughs> พ่อใหญ่แกะรูให้ บกโพ เหลืองอลามสวย นึ่งฟักทองกินกันพี่น้อง ของมีประโยชน์ เบิ่งว่าเอือเรืองดีดีพี่น้องฟักทอง นี่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยจ้ะ ว่าแม่นได้ไปบ่ได้ไปเก็บอยู่ไร่มาเด้อพี่น้อง ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ต เพาะเปลือกพอประมาณ อาหารเป็นชิ้น เนี่ยฉันจะทำขนม ขนมฟักทองพี่น้อง หั่น ทำขนมฟักทองให้กิน จ้า เยอรมัน ist dick นะ
Ja.
<laughs> Man immer gegen Kaffee trinken.
Ja, ja. Jeden,
Gehen.
jeden Tag da.
Ja?
Ja.
Aber nur alleine. Ne?
Nee, manchmal kommt noch eine und noch eine.
Ja?
Morgen treffen mit Kollegen.
Oh. <laughs> So, aber Frau nicht gehen, ne? Freude. นี่จ้า เราก็ สับ ฟักทองเสร็จแล้วเราก็มานึ่ง นึ่ง หั่นเปลือกออกนิดหน่อย มานึ่ง วันนี้ฉันก็จะทำแบบ นึ่งกินเปล่าๆกับ คิดว่าจะทำขนมฟักทองด้วยจ้ะ